บังหมาดไม่ค่อยฝีมือทางด้านสายซุงก็เลยอัญเชิญกูรู บังเอียดมา นี่ไง
ลีลาเยอะ
บังเอียดซึ่งเป็นสายว่าวตัวจริงเพราะบังเอียดว่าวทั้งวันทั้งคืน
ใช่เข้าจนหัวรอบหมด
ฮ่าฮ่าฮ่า เลย
เดี๋ยวบางหมัดก็จะรู้
เดี๋ยวบังเอียดจะแก้สถานการณ์ว่าวตัวนี้
ใช่ทำแบบเซียนเลย
เพราะว่าวตัวนี้มันมีอาการ เอียง ไปทางซ้ายนะ FC
น้องๆดูไว้นะ
ดูไว้เลย FC เดี๋ยวบังหมาดจะต้องสายให้เห็นหน้าบังเอียดด้วยเพราะบังเอียดมันคนหล่อมาก บังหมาดไม่หล่อแต่พอ FC เยอะนะบอกไว้บังหมาดจะเริ่มหล่อขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยเยอะแล้วครับ
ใช่ ใช่ทุกคนเฮ้ยนี่ไม่เซ่ ซึ่งมึงต้องแกะเช็คออกใหม่ไหม
โอเคบังเอียดเอาเลยซึ่งบังเอียดอธิบายได้เลยนะ
ได้เลยครับทุกคนทุกคนต้องดูไว้นะคุณถ้ามันเกงซ้ายใช่ไหม เราต้องทำไงทำให้มันเกงขวา ซึ่งถ้ามันเกงขวาเราต้องทำให้มันเกงซ้ายแต่ตอนนี้มันเกงซ้ายเราต้องเลยทำให้มันเกงขวา
เอา
แล้วมันจะกลับมาตรงเพราะมันเกงขวาไม่ใช่เกงซ้ายทุยเฮ้ย
บังเอียด
แค่นี้ก็เลย
ขนาดบังหมาดควังยังไม่เข้าใจเลยบังเอียด
ใช่
มั่วหมด
เริ่มหนักใจแล้วใช่ไหมบังหมัด
ใช่ นี่ถ้าเป็นสูตรบังหมาดถ้ามันเกิดแข่งฝั่งซ้ายตรงนี้บังหมาดจะหาก้อนหินไปถ่วงฝั่งนู้น
ดีแล้ว
นั่นคือสูตรง่ายๆ
บังหมัด
ซึ่งบังหมาดทำมาแล้วหลายลำพังหมด
ซึ่
FC อย่าทำตามบังหมาด
งไม่ขออนุญาตแกะอันนี้ก่อนนะบังหมัดนะ
โอเคเลย
ซึ่งบังหมัด
ซึ่ง
ดีนะบังหมัดติดกาวมาไหม
ไม่ติด
ดีนะ ไม่เป็นไรบังหมัด
เจ็บหัวแล้วนู้
เชาะเลยใช่
ทำไมถึงเจ็บหัว
เพราะว่ามันล่านู้ไอ้ตัวนู้นขึ้นบนแล้ว
นั่นเลยบังเอียดทำเหมือนเขามาไปเลย
ใช่เห็นไหมทุกคนเอาให้มันเอียงนิดนึงก่อนทุกคนดูนะนี่มาเช็คดู
ดูเลย
ให้มันเอียงมานี่ก่อนเพราะมันแข็งอยู่ฮีนึงเมื่อกี้น่ะ
บังเอียดนี่กูรู้เรื่องสายซุงอยู่แล้วพี่น้อง
แต่ ถ้ามันหมุนนะทุกคนคือเคล็ดลับง่ายๆบังหมัดก็รู้ใช่ไหมทำไงบังหมัดถ้ามันหมุน
ใช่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 ถ้ามันหมุนนะ
ใช่
ดึงลงมาแล้วก็เคลื่องทิ้งไปเลย
ใช่ใช่หักช่วยโค้งด้วย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันหมุนนะเราก็
อันนี้บังหมัด
เอามาดูใหม่เลย
มัดพื้นเลยนี่ของมันอันนี้
มันนี่เลย นั่นแหละนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้เลยดึงนี่เลย
มัดตรงนี้เหรอ ถึงนี้เลยเหรอ อันนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ถึงไหม
ไม่ถึงไง
ไม่น่าจะถึงนะ
เทมนี้พอเนาะ
โอเค อย่างนั้นพอ
แทงว่านกขึ้นไปแล้วนะ
โอ้ร้อยนัด ดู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  FC ดู โอ้นี่แหละนี่ไงบางอย่างคุณรอมาเองเห็นไหมว่าวขึ้นทันที
เดี๋ยวใจเย็นไม่ขึ้นดิ
โอ้ เอามาเข้าใจผิด ตอนนี้
มาละทีนี้ล่ะทุกคนดูไว้
บังหมาดก็มาถ่าย
อย่าให้มันเกิดอะไรขึ้น
เอาไปลงของบังหมาดเองว้าว
โอ้ เอ้ยช่วยกันมันหลบลมบังหมัดต้องพายบนก่อนไปมันต้องหลบลม
ไม่ ได้
เดี๋ยวมึงจะโบนให้นะ
นั่นอย่างนี้ไหมบังเอียดก็มาอยู่ในช่องบังหมาดแล้วแล้วก็มาโบนได้เรียบร้อย
พร้อมไหมลูกพี่เล็กบอกเลยว่าแทงทุ่งเลย
โอเค เรามาดูกันเลย
เอาหัวไหมเนี่ยบังหมัด
ไม่เบานะเบา
นี่นะ
ครับ
พร้อมยัง โอ้
นั่นไง
ทีเดียว
ซึ่งบังเอียดนี้ฝีมือจริงบังเอียด
โอ้โหไม่แข็งแล้วเจ็บเลย
จับมันที่ไอ้ยะเฮ้
เย้ เย้
รู้เลย โอ้
อีกหนึ่งเลยไหม
โห มันยังไปอีก
มันแข็งมันถูกว่าไหม
แต่มันไปฝั่งเดียวนะบังเอียด
ใช่เอามาเนี่ยไปแล้วไปแล้วเอาลงก่อนยึดเลยเลย
ที่เลยที่เลย
เลยเอาลงก่อน
ให้มันลงกันเลย
ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา โอ้โหลงแบบนี้
โอ้โห
โอ้เตะเลยกันนะโน
ซึ่งบังเอียดยังไม่พอใจนะ FC
ใช่ต้องเอาไว้เลย
เอาใหม่
เอาไหมทุกคน
บังเอียดยังไม่พอใจ
ซึ่งขึ้นดีมาก
โอเคเดี๋ยวบังหมาดด้วยกลุ่ม อ๋อตอนนี้บังหมาดรู้แล้วนะ
ใช่
ว่าวแข่งมันมีสูตรผูกสายซุง
ใช่
สูตรอยู่ที่บังเอียดคนเดียว
สูตรต้องติดต่อ
ถ้าใครสนใจนะทักมาบังเอียดเลยแล้วก็
ซึ่งมันจะขาย 3,800
สูตรนี้บังเอียดเด็ด
รอบนี้บอกเลยว่าทุ่งเหลา
เด็ดมาก เด็ดมากเพราะว่าบังหมาดนี่ขึ้นตัวที่ว่าเห็นอยู่ในตอนนี้นะ
ทุ่งเหลาทุกคนเลย
เพราะฝีมือสายซุงบังเอียด
ใช่
บังหมาดทำอยู่แล้วพักหนึ่งมันเจ็บหัวตอนนี้บังหมาดเริ่มได้วิชาของบังเอียดมาแล้ว
ซึ่งมันเนี่ยมัดผิดทำไม
อุ้ยทำไม
มาแล้ว เฮ้ยเชฟเลยครับ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหตอนนี้ซึ่ง FC เสียงดีมาก
เอาได้น่าจะได้มันได้
ไม่เป็นไรลองดูก่อนบังเอียด
เดี๋ยวแป๊บนึงมันสายมันอยู่
สายมันพับอยู่
เดี๋ยวมันอาจจะไปหลุดข้างบน
FC เดี๋ยวมาวันไปหลุดข้างบนแล้วว่ามันก็จะม้วนลงมา
ใช่ซึ่งลูกพี่เล็กอาจจะไม่พอใจ โอเค
ดึงออกเลยครับ
แล้ว ช่างก่อนทุกคน
ดูเลย แต่ต้องถ่ายให้หน้าบังเอียดก่อนไม่ได้บังเอียดรอ บางวันไม่รอไม่เป็นไร
โอเคสวย
ไม่เห็นหน้าบางวันไม่เป็นไร
เอาลูกพี่เล็กพร้อมยัง
ไม่ได้ตรงนี้มัน
ไม่ได้เดี๋ยวไป ครับผม เฮ้ยคิดว่า FC
ตามมาแล้วนี่บังหมัดพามา
พร้อมไหม
เลย
โอ้ โห
นั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน เดี๋ยว
ไม่ทำไมมันลงอย่างนั้น
ไม่ ใช่มันผิดเหลี่ยมนิดนึงทุกคน แป๊บนึงมันผิดเหลี่ยมทุกคน
โอเคไม่เป็นไร
ซึ่งคลิปนี้มันเงียดอายคนมาก
ไม่ <laughs> เป็นไร
บังหมัดไม่ต้องตัดลงนะคลิปนี้
ไม่ตัด
ตัดลงเลย
เอาแบบลงเต็มๆไปเลย
ใช่ใช่
คือไม่ต้องตัด
ไม่เป็นไรมันเงียดแก้ได้ โอเค
ดูบังเอียดเครียดดูสีหน้าบังเอียดเคร่งเครียดเริ่มเคร่งเครียดแล้ว
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมันจะ
ตอนนี้บังเอียดเริ่มเคร่งเครียดแล้วนะ
ใช่เอาจริงนะนี่ คือแบบถ้ายังไม่ขึ้นรอบนี้คือแบบอายคนหนัดเนี่ยทุกคนเลย เสียชื่อหมดเลยเซียนว่ามัน
แล้วบังเอียดก็ห้ามว่าอย่าให้บังหมัดเอาไปลงแล้ว FC ก็รู้ไหมบังหมัดจะลงทันทีเพราะบังหมัดเป็นคนที่ไม่ฟังใครอยู่แล้ว
แล้วบังหมัดก็จะลง ใช่พ อแบบนี้แหละเราชอบเลยใช่ไหม
เพราะแบบนี้บังหมัดจะเอายอดไลค์ทันที
ทุกคนช่วยกดไลค์เลยใช่ไหม
ใช่ บังเอียดมาเองทำไมไม่ขึ้น FC บังเอียดมีเป็นไม่รู้กี่หมื่น กองเชียร์ดีอยู่แล้ว
โอเค พร้อมแล้วลูกพี่พร้อมมากเลยพร้อมไป
โอ้ตอนนี้มันไปฝั่งนู้น
โอ้เสียวแล้วพี่ตา
ตอนนี้มันไปฝั่งนู้นแล้ว แล้วมันก็ทุ้งขึ้นไป โอ้ยมันไปนู่นมันเยอะจัดไหมบังเอียด
เดี๋ยว
มันเยอะจัดไหมบังเอียดเอ้ยมันกลับมานี่อีกแล้ว
ดูก่อน
เดี๋ยวลมมันเป็นยังไง
โอเคนิดเดียว เดี๋ยว ไม่ลงเนี่ยมันไม่ลง ไม่เมื่อกี้บังเอียดให้สายไปเยอะเกินไงทุกคนมันก็เลยย้ายจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาแล้ว
เห็นไหม
แต่ว่ามันแทงโรยนะ
แต่มันแทงดีจริง
โอ้ยแต่มันแทงโรยนะ โอ้
โอ้
โหแทง
มันแทงดีเลยแต่ว่ามันยังไม่คงที่นะ
โอ้ยบ้าไปตาแทงร้อยกันนั่น
โอ้ โอ้
ไม่นิดเดียวแทงนิดเดียวก็ได้เลยแต่ว่าแทงยาวไปตรงนู้นเลย
โอ้เอาลงให้ดีนะ
ลงไปเล็กเอาล็อกก่อน
ระวัง
ใช่
ระวังเลย
ไม่นิดเดียวผมแทงมา โอ้บ้าผมมาปากพี่ของเขาดู
ดกแข้งล่ะ
เชือกไปข้างหลังนี่เชือกไปข้างหลัง
ไม่หัก ไม่หักลงดีๆเลยลงดี
ลงดีๆพี่เล็ก เดี๋ยวผมถือสายนี้ให้ก่อนเนาะ
ๆลงก่อน
พี่เล็กใจเย็นนะ
ขนาดมันขึ้นไม่ดีนะแต่มันไม่ยอมลง
โอ้ยไม่คิดเลยว่าวันเย็นวันนี้ลมแรงมาก
FC ขนาดมันขึ้นไม่ดีแต่มันไม่ยอมลงดูเลย
พี่เล็กไม่กล้ารูดครับทางว่าไปหามาจัดการ รูดไป
โอเควันนี้บังหมาดจะรูดเอง
รูดไปไล่ไปเรื่อยๆ
บังหมาดจะรูดเองซึ่งเจ้าของไม่กล้าเอาลงเดี๋ยวบังหมาดจะเอาลงให้
ไปย่าไปย่ามัดไปย่า
โอเคถอดมาอีกนิดนึงได้แล้ว
ไอ้เชือกไปแบบเบาๆสวยจะลงแล้ว
โอ้โหมันทุ่งดีมาก
นิดเดียวบังเอิญให้สายไปเยอะเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่ไม่เก๋ไม่
ตายแล้ว
นิดเดียว
โอเคมันตอนนี้มันเริ่มสงบแล้ว
ใช่นิดเดียวโอ้ยบังมาฉลาดมาก
บังหมัดเริ่มวิ่งเลย
เดี๋ยวว่าโอ้ฝีมือ
โอ้โหบังหมัดล้มแล้วสิ
ใช่ทุกคน
โอเคจบ
บังเอิญขอแก้อีกนิดเดียว แล้วมันจะไม่เฉียวเลยทุกคนทีนี้
โอเค
เพราะว่าเมื่อกี้บังเอิญให้สายไปหนักเกินทุกคนดู
อีกแล้วก็
เดี๋ยวคนแป๊บนึง
ม้วนกลับมาฝั่งนี้สักทบเลยบังเอียด
มันจะเดี๋ยวแป๊บนึงขออะไรตรงนี้ก่อน
ได้ไหม นี่มันเป็นก้อนมาแล้ว
ซึ่งมันติด ใช่มันติดหมกไง พอมันติดหมกนี่มันคือมันหมกกันทุกคน
ขึ้นดีจริงฝีมือไหมบังเอียด FC กดมาเลยบอกมาเลยเม้นมาเลยว่า บังเอียดฝีมือแค่ไหน
ให้มา พี่เล็กพร้อมหรือยัง เอาลูกพี่เล็กพร้อมหรือยัง เอา ไป เฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เฉียวแล้ว ไม่เฉียวแล้วบอกเลย
ตอนนี้มันอัดขึ้นไปแล้ว
ไม่มีคำว่าเฉียวเลย
ไอ้ ยะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
ไม่ มันขอสาย
เดี๋ยว
จึงลมมันแรงมาก
ลมมันแรงจริงๆอัดเตยมันตายจริงๆเราไปตายนี่เลย
รูดลง รูดลงรูดลงโอเค สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็แชร์ ถ้าคุณอยากจะดูคลิปต่อไปกดกระดิ่งตั้งไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บังหมาด ต้องเอาว่าวนี้ลงก่อนแล้วเดี๋ยวบังหมาดจะมาถ่ายดูท้ายคลิป โอเคเอาสปอตเฮ้
โอ้ยแต่มันรับไปอีก ถ้าว่าเราไม่ได้งั้นมันจะแทงตรงไอ้ที่พันนั้น
เอาไหม FC
มันมา พันเรือลอยเลย
เอาไหมเอาไหม
โน่มันมา
ครับ
พันเนาะ เชือกมันร้อยอยู่ ไปเลยที่พันก่อนว่ากี่ล้านแล้ว
ซึ่งตอนนี้เสือกมันแพงแน่นอน เพราะเมื่อกี้บังหมาดได้แกะให้ไปแล้วอีก 1,000 ตอนนี้มันยังมีอีกประมาณ 1,000
เชือกเป็นนายพันแล้ว
อันนี้บังหมาดจะต้องแก้ก่อน ตาเฉียกเหล็กเป็นนาเที่ยวเนาะ มันแข็งแรงเบื่อแข็งว่าของผมล่ะ
แก้ว
น่ากลัว
มาเปลี่ยนเสียให้มันขึ้นก่อน
ไม่ โอเคเดี๋ยวบังหมาดวางกล้องก่อนนะ FC บังหมาดจะแกะเชือกก่อน
ติดลมบนเร็วเนาะ
ตัวนู้นอยู่ได้แล้วลูกพี่เล็ก สุดแล้ว
เดี๋ยวกำลังเป็นผู้พัน
มั่วหมดแล้วบางเอียดเอ้ย
เราลืมราก
ปันหมดแล้ว เกือบถึงล้านตอนนี้ 3,000 4,000 แล้ว ตอนนี้ยอดเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โน่ลมปราบเร็วเดี๋ยว
หลายล้านไหมโอ้โห
โอ้
ไม่เราต้องดึงทางนี้
เออ
เราลืมไปเมื่อกี้เต่ากองนวลแก้ให้มันลงก่อน
เนี่ยมุมัดเราต้องดึงให้มัน แล้วก็แก้
อย่ามาปานใจว่ากินตับเสีย
จับกินตับเลยนะลูก
ตอนนี้ก็ได้เด็กตามมาดู ว่าเขาทำอะไรกัน
เต้นเต่าอีกนี่นะเต้นเล็กว่านี้เต้นริ้ว
โอ้ยเสียนุ่มดีขึ้นมาแล้ววันนี้วะ นอ
ตอนนี้บังหมัดก็กำลังแก้แล้วกำลังจะออก โอเค
ใช่แล้วมาพาไปพี่เล็กพาไป นู่นพี่เล็ก
โอเค
โอเค
ออกแล้ว
ดีทั้งวัน
นี่ตอนนี้ การบินกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ไปแล้วลูกพี่เป็นไง โอ้โห โอ้โห
ไม่เฉียวแล้วไม่เฉียวแล้ว
นั่น นั่น ให้สายเร็วพี่เล็ก พี่เล็กให้สาวให้ยาวเลยลองให้หมดไปเลย แล้วลุงพี่เล็กก็ต้อง อยู่กลางสนามเลยเพื่อย้ายมันลง
เฮ้ยไม่เฉียวแล้วว่ะบังหมัดเฮ้ยไม่ถ่ายบังเอียดเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมึงเอียดน้อยใจแล้ว
จ้ะทุกคนไม่เฉียวแล้วทุกคนเฮ้ยเจ๊
เฮ้ย ย่า บังเอียดประสบความสำเร็จ แล้วก็บังหมาก็ยังมีปัญหาอยู่ อีกตัว
ขาวๆนั่นทำไมบังหมัด
ไหน แหกหรือยัง
แหกหรือยัง
หรือว่ามันทุแล้ว
น่าจะทุ
ทุแล้วจ้า
โอ้โห เอาลงก่อนก็ได้นะเผื่อกันสาด
ไม่เป็นไร รู้แล้วว่ามันขึ้นแล้ว
ไม่แต่ว่าลองให้สายเยอะเลยก่อนได้ไหม
ไม่รู้แล้ว
รู้แล้วแตกแล้ว
ต้อง โปะ
โปะเลยโปะ
ขึ้นดีแล้วขึ้นดีแล้ว
ขึ้นดีแล้วร้อย
โปะขึ้นไหมเลย
โอ้โหโดนมือบางอย่างนี่เลยนะ
แตกแล้วนะมองเห็น
น่าว่าโดนมือ
ไม่มันน่าจะเป็นรอยตอนเล็กๆเนาะ
ใช่มันลั่นมันลั่น
ใช่มันลั่น
มันลั่น
โดยมือพี่ลั่นไปเองไงใช่
ลั่นตอนที่แรงนะ
เผื่อมันไม่ตายแล้ว
อุปกรณ์เสริมหมาไป
ไปโอเคไปเลย
สีเหลืองสีเหลือง ทำดาวทำดาว
โอเค
ซึ่งมันไม่เฉียวแล้ว
โอเค
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันลงแบบเร็วมากทุกคน
ร้อนมาก
มีรูน่าเห็นรูแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น่าเป็นหูขอบทุกคน หูขอบ ตอนที่ลมตบมันหูขอบ
ขึ้นดีมากเลยตัวนี้
โอเคซึ่งบางเอียด
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แต่ต้อง
ฝีมือบางเอียดอ่ะเห็นไหมลงเห็นไหมลงดี
เอาบังหมัดด้วยนะ เชือกออกโอเคแล้วบางเอียดตั้ง
โอเคสำหรับคลิปนี้บังหมาก็จบไปก่อนขอเพียงแค่นี้สำหรับคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ซึ่งจะไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปเห็นไหม FC ตบมือให้เลย
ใช่ใช่ใช่ต้องไปโปะให้แกก่อนไปเลยบังหมัด
โอเค บ๊ายบาย
ปลาสีเหลืองไปบังหมัด